สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกับผมหมอกฤษณ์ Surely อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงให้กับท่านที่เกิดในราศีต่างๆประจำวันที่1มีนาคม 2564 โดยเริ่มคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ไปสิ้นสุดที่ 1 มีนาคม 2564 นะครับระยะการทำนายประมาณครึ่งเดือนนับจากนี้ไปนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดในคลิปนี้จะเป็นการทำนายแบบภาพรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่ง และที่สำคัญที่สุดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปที่ผมทำนายต่อไปนี้นะครับการทำนายในคลิปนี้เป็นการทำนายผ่านทางหน้าไพ่ทาโร่นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับท่านที่จัดได้ว่าเป็นราศีมหาเฮงอันดับหนึ่งประจำวันที่1มีนาคม 2564 นี้นะครับคือท่านที่เกิดราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาถึงวันที่ 16 กันยายน ในการทำนายคลิปนี้เป็นการทำนายแบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับในคลิปนี้จะบอกเรื่องของการงานการเงิน โชคลาภตัวเลขมงคลบุญเสริมดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ส่วนว่าจะตรงมากน้อยเพียงใดนั้นเนี่ยก็ให้เราเป็นคนตัดสินใจเองนะครับ ช่องทางการติดต่อกับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้ง ID Line ทั้งแฟนเพจ Facebook สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมาเริ่มต้นกันเลยนะครับดูซิว่าท่านที่เกิดในราศีสิงห์ตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่1มีนาคมดวงชะตาโดยทั่วๆไปเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาเริ่มต้นกันในส่วนของการงานก่อนนะครับ งานในรอบปักนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าคนราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากโดยเฉพาะท่านที่รับราชการมียศตำแหน่งสูงๆแต่จงระวังเรื่องของการตัดสินใจ เพราะ มันจะเป็นการตัดสินใจในสิ่งที่ท่านต้องรับผิดชอบ เพราะบางทีบางครั้งการตัดสินใจในครั้งนี้เนี่ยนะครับอาจจะต้องเผชิญปัญหาอันหนักอึ้งพอสมควร แต่คนราศีสิงห์เนี่ยผ่านไปได้เพราะอาศัยไหวพริบปฏิภาณของตัวเองนะครับในการลงมือทำหรือตัดสินใจจนทำให้เหตุการณ์ต่างๆหรือสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยกลับกลายสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนทางด้านอาชีพเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเด่นมากๆเลยคือท่านที่มีอาชีพด้านแพทย์พยาบาลเภสัชกรครูบาอาจารย์หรือท่านที่ทำงานในหน่วยงานที่จะต้องผลิตดุมยาอยู่ในห้องแลบ เหล่านี้ล้วนแต่งานหนักและค่อนข้างที่จะโดดเด่นเอาเรื่องเลยทีเดียวในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมนี้นะครับ ในส่วนของท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาชีพเหล่านี้ที่ผมพูดไปในรอบปักนี้บอกตรงๆนะครับว่าควรจะชะลอการลงทุนอะไรใหม่ๆไว้ก่อนในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้ เพราะแม้ดวงของคนราศีสิงห์จะออกมาดีมากๆสมบูรณ์แบบบริบูรณ์ทุกอย่างทั้งการงานทั้งการเงินทุกอย่างแต่ต้องถามก่อนว่าเศรษฐกิจบ้านเราอยู่ในภาวะแบบนี้เนี่ยผมมองว่าจะดีมากหากเรารอดูเสถียรภาพของรัฐบาลหรือรอดูสถานการณ์ของโรคก่อนว่าซาไปหรือยังในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2564 จึงจะดีที่สุดนะครับง่ายๆเลยก็คือว่าตั้งแต่ตอนนี้ไปเนี่ยจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนเนี่ยคนราศีสิงห์เองหรือทุกๆราศีเนี่ยควรจะไปเริ่มต้นหรือคิดอ่านการใหม่ประมาณช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วจะดีที่สุดนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่างานหรือธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ยจะไปไม่รอดนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมในช่วงเวลาแบบนี้นะครับทั้งเรื่องของการเมืองทั้งเรื่องของสถานภาพทางด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดที่กำลังเผชิญกันอยู่หรือแม้กระทั่ง งานการที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราจะรอดูสถานการณ์ก่อนจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับ ในกรณีถ้าสมมุติว่าหากเราจะลงทุนเพิ่มเติม อะไรต่างๆในช่วงนี้เนี่ยผมมองว่ายังไม่ควรทำนะครับควรจะรอไว้ก่อนปล่อยให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปก่อนอาจจะดีมากๆเลยหากเราจะพยุงธุรกิจของเราตรงนี้ให้มันไปเรื่อยๆแบบช้าๆนะครับแต่มั่นคงจะดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดในราศีนี้นะครับทางด้านการเงินในปักแรกของเดือนมีนาคมนี้มีทิศทางที่ดีมากๆครับโอกาสที่คนราศีสิงห์จะได้รับการอนุมัติสินเชื่อที่เราร้องขอเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆหรือถ้ารายใดที่ต้องการติดต่อหน่วยงานราชการเกี่ยวกับเรื่องของการงานในปักนี้เนี่ยนะครับสบายใจได้เลยครับว่ามีงานให้ทำเพียบเลยนะครับขอแค่ว่าเรามีความพร้อมในเรื่องของกำลังพลและก็บุคลากร เหล่านี้ก็จะสามารถทำให้คนที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยสามารถที่จะเอากับงานตรงนั้นอยู่งานเข้ามาเยอะแต่บุคลากรหรือว่าความสามารถไม่เพียงพอก็ย่อมต้องส่งผลต่องานที่เรารับมาเพราะฉะนั้นหากเรามีความพร้อมในทุกๆด้าน ทุกราศีนะครับมีความพร้อมในทุกๆด้านในเรื่องของการงานในเรื่องของการทำทุกอย่างรับรองว่าไปได้สวยแน่นอนไม่ว่าจะเป็นราศีใดนอกเหนือจากราศีสิงห์ก็ตามนะครับคราวนี้มาว่ากันในส่วนของลูกจ้างบริวารหรือท่านที่ทำงานกินเงินเดือนหรือรายวันก็ตามนะครับมาดูว่าปักแรกของเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับการงานจะเป็นไปในทิศทางไหนบ้างนะครับคนที่ทำงานกินเงินเดือนหรือเป็นลูกจ้างทำงานบริษัทห้างร้านออฟฟิศต่างๆเนี่ยนะครับการงานที่โดดเด่นมากๆเลยในช่วงนี้คืองานด้านการสื่อสารงานด้านการต่างประเทศสายงานด้านพยาบาลดูแลคนป่วยคนสูงอายุเนี่ย ทำแบบล้นมือแถมผลงานที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าน่าพอใจมากๆนะครับส่งผลให้ได้รับคำชมและโอกาสใหม่ๆอีกเพียบขอแค่คนราศีสิงห์เนี่ยซื่อสัตย์ในหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบก็พอนะครับในส่วนของท่านที่รับราชการท่านใดที่กำลังรอตำแหน่งหรือรอการเปลี่ยนแปลงของสายงานในรอบปักนี้เนี่ยเตรียมตัวได้เลยครับผม ส่วนท่านที่ทำงานทั่วๆไปรอบปักนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ค่อนข้างครับ ที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างรายวันรายเดือนถือได้ว่าในเดือนนี้พอลืมตาอ้าปากโตได้อย่างสบายเลยทีเดียวนะครับ เรื่องงานของชาวราศีสิงห์ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะซื้อรถใหม่หรือใครที่กำลังอยากจะรีไฟแนนซ์บ้านรีไฟแนนซ์รถในคนที่เกิดราศีสิงห์ผมมองว่าปักนี้เดือนมีนาคมมีโอกาสเป็นไปได้สูงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสายงานคนที่ทำงานด้านการก่อสร้างหรือว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการกินค่าแรงรายวันในรอบปักนี้เหนื่อยหน่อยแต่ค่อนข้างคุ้มกับงานหรือว่ากับเงินที่เราได้รับมาเผลอๆอาจจะมี OT มีการทำงานล่วงเวลาให้ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในรอบปักนี้เนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยโชคมีลาภลืมตาอ้าปากได้ขอแค่คนราศีสิงห์จงมุ่งมั่นอยู่ในเรื่องของทานศีลภาวนาเป็นอาจินแล้วเหล่านี้จะปรากฏขึ้นในสิ่งที่ดีครับ คราวนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาที่หลายๆคนรอคอยก่อนอื่นเลยนะฮะชาวราศีสิงห์ในรอบปักนี้เนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าขอให้ยึดในหลักทานศีลภาวนาไว้ให้มั่นเพราะว่าในงวดวันที่1มีนาคม2564นี้เนี่ยนะครับอานิสงส์แห่งบุญที่เราได้ทำไว้เนี่ยไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามจะส่งผลดีมากๆต่อเจ้าชะตาและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับมันมากพอที่จะทำให้คนราศีสิงห์เนี่ยพลิกชีวิตของตัวเองจากที่เคยลำบากหนักๆหลายๆคนเนี่ยกลายมาเป็นเศรษฐีแบบไม่คาดฝันทั้งหมดก็ด้วยบุญกุศลที่เราได้กระทำมาทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างบุญบารมีจึงไม่ควรมองข้ามด้วยประการทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กๆน้อยๆก็ตามนะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะก็เพราะว่าคนในราศีสิงห์เนี่ยงวดวันที่1มีนาคม 2564 บุญที่ทำกรรมที่สร้างกำลังจะส่งผลในเวลาใกล้นี้ก็คือส่ง1กุมภาพันธ์2564 นี้และที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับท่านใดที่อยู่ในทานศีลภาวนามาแบบสม่ำเสมอท่านกำลังจะได้รับความเมตตาจากเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้พ้นทุกข์ท่ามกลางภาวะวิกฤต พลิกผันชะตาจากทุกข์ยากลำเค็ญใจกลายมาเป็นเศรษฐีแบบชั่วข้ามคืนเหล่านี้จะปรากฏขึ้นกับคนที่เกิดในราศีสิงห์ซึ่งเป็นราศีมหาเฮงอันดับหนึ่งในงวดวันที่1มีนาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาวะวิกฤตเช่นนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าทางเดียวที่ดีสุดณเวลานี้คือการที่เรามีโอกาสมีโชคมีลาภวิ่งเวียนเข้ามาหาเพราะฉะนั้น ในลักษณะแบบนี้การทำบุญเสริมดวงชะตาเนี่ยของคนราศีสิงห์หรือทุกๆราศีผมถือว่าค่อนข้างสำคัญเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำบุญเพียงเพราะหวังสิ่งตอบแทนหรือทำบุญเพียงเพราะต้องการผลที่จะได้แต่เราทำบุญสิ่งที่เราได้คือบุญแน่นอนอย่างน้อยที่สุดมันก็ทำให้เราหลุดพ้นจากเรื่องราวที่มันทุกข์ใจทรมานใจได้เพราะฉะนั้นทุกๆราศีผมมองว่าเรื่องของการสร้างบุญกุศลถือเป็นสิ่งสำคัญหลักๆที่คนทุกๆราศีหรือชาวพุทธของเราไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับยิ่งโดยเฉพาะคนที่เกิดในราศีสิงห์เองด้วยแล้วเนี่ยผมมองว่าบุญเสริมดวงที่เด่นมากๆในรอบเดือนนี้เนี่ยก็คือ 1. การทำบุญสร้างโบสถ์ศาลากุฏิหรือบริจาคปัจจัยสร้างโรงพยาบาลหรือบริจาคปัจจัยซื้อหยูกยาเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลน เหล่านี้นะฮะจะมีผลบวกต่อเจ้าชะตาค่อนข้างที่จะมากมายมหาศาลหรือหากแม้ท่านใดที่มีโอกาสได้เดินทางไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นทางทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันตกก็จะเป็นมหาโชคส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดโชคลาภทางการเงินและการงานกับตัวของคนที่เกิดในราศีสิงห์เองนะครับก็เพราะว่าทิศทั้ง3ทิศที่ผมเอ่ยมา มันคือทิศแห่งโชคลาภทิศมหาเฮงของคนที่เกิดในราศีสิงห์ในรอบปักนี้เพราะฉะนั้นใครที่ได้เดินทางไป3ทิศนี้ก็คือทิศเหนือทิศใต้และทิศตะวันตก หากแม้นมีโอกาสได้เดินทางไป3ทิศนี้ไม่ควรที่จะละเลยในการไหว้พระสวดมนต์หรือเข้าไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทิศนั้นๆหรือแม้กระทั่งการที่เราจะไปทำบุญถวายสังฆทานไม่ว่าจะเป็นเวชภัณฑ์ยาหรือว่าถวายผ้าไตรจีวรให้กับพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหล่านี้คนราศีสิงห์ทำแล้วเนี่ยนะครับจะบังเกิดโชคลาภแก่ตัวของเรานั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวหลังจากที่เราได้ทราบที่ที่เป็นมงคลแก่เจ้าชะตาแล้วคราวนี้เรามาว่ากันว่าวันเวลาแห่งการเสี่ยงโชคและเลขนำโชคหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของโชคลาภต่างๆของคนราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาว่ากันเลยนะครับที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยในงวดวันที่1มีนาคม 2564 จะสมหวังและประสบความสำเร็จได้ก็ควรจะต้องมีหลักการในการที่จะเสี่ยงโชคหรือว่ามีหลักการในการที่จะซื้อว่าควรซื้อวันไหนเวลาใดจึงจะเป็นมงคลกับตัวเองควรจะไปในทางทิศไหนหรือใครที่เป็นคนเสริมบุญหรือว่าดวงชะตามันต้องกันลักษณะเหล่านี้จะปรากฏขึ้นในคลิปนี้ซึ่งผมกำลังจะบอกต่อไปนี้นะครับ ทิศที่เป็นมงคลเราบอกไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาต่อกันในส่วนของวันที่ในรอบปักนี้1มีนาคม 2564 คนราศีสิงห์จะประสบความสำเร็จ และมีโอกาสดีๆมากในการเสี่ยงโชคก็คือเริ่มต้นวันที่จะเสี่ยงโชคคือวันที่ 19 20 21 22 24 25 26 27 28 และวันที่ 1 เวลาที่เหมาะสมในการเสี่ยงโชคช่วงเช้าก็คือเวลา 7.00 น.และเวลา 11.00 น.ส่วนในช่วงเวลาบ่ายก็ประมาณเวลา 13.00 น. 14.00 น. และ 15.00 น.
เหล่านี้เป็นเวลาที่ดีมีโอกาสที่จะได้รับโชคส่วนคนที่จะเป็นสื่อนำโชคและสถานที่ซื้อสำหรับคนราศีสิงห์ในงวดวันที่1 มีนาคมนี้คือผู้ชายผิวขาวอายุ50ปีขึ้นไปรูปร่างผอมสูง แต่ถ้าหากว่าเราหาคนแบบนี้ไม่เจอในช่วงวันเวลาดังกล่าว ให้เปลี่ยนมาดูทิศที่ตั้งของแผงที่ขาย เช่นว่าแผงลอตเตอรี่หรืออะไรต่างๆก็ตามนะแผงทุกอย่างที่เป็นแผงนะครับถ้าเราจะซื้อหวยนะครับก็ควรจะต้องซื้อแผงลอตเตอรี่ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น แผงก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คนราศีสิงห์จะมองข้ามไม่ได้ในกรณีถ้าสมมติว่าเราหาคนที่ผมพูดไม่เจอเราก็ควรจะดูทิศทางที่ตั้งของแผงหนึ่งแผงควรจะตั้งอยู่ทางทิศใต้และทิศตะวันตก หากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคนราศีสิงห์ควรจะเสี่ยงโชคกับทิศทั้งสองนี้หรือแผงลอตเตอรี่ที่อยู่ทางทิศนี้อ๋อแถมอีกมาทิศหนึ่งก็คือทางทิศเหนือด้วยนะครับอันนี้จึงจะเป็นผลดีต่อเจ้าชะตาเพราะทั้งสามทิศนี้เป็นทิศที่จะทำให้คนราศีสิงห์มีโชคมีลาภส่วนสถานที่ซื้อและสถานที่ที่เป็นมงคลหรือควรที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในรอบวันที่1มีนาคมนี้คือ 1. โรงพยาบาล 2. สถานที่ราชการ หน้าธนาคารหน้าร้านทองหรือร้านอาหารหรือแหล่งพักรถต่างๆที่มีแผงหันหน้าไปทางทิศทั้งทิศใต้ทิศตะวันตกและทางทิศเหนือที่ผมบอกไว้อันนี้ต้องออกตัวนิดนึงนะครับว่าผมไม่ได้หัวกันกับคนขายลอตเตอรี่เพราะฉะนั้นไอ้คนที่เม้นเข้ามาคำนี้เนี่ยผมรบกวนขอให้ถอนคำพูดนะฮะผมไม่เคยหัวกันเลยและผมไม่รู้ด้วยว่าแผงไหนอะไรยังไงนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ คนที่ควรจะหลีกเลี่ยงสำหรับคนราศีสิงห์ ในรอบวันที่1มีนาคม ต้องบอกไว้นะครับว่า มันก็มีข้อห้ามเพราะคนลักษณะนี้จะเป็นอริแก่เจ้าชะตาเวลาที่เราเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแทนที่จะมีโชคมีลาภกลับกลายเป็นว่าทุกขลาภตามมาด้วยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้น คนที่เป็นอริกับคนราศีสิงห์ไม่ควรเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยก็คือผู้หญิงผิวดำแดงรูปร่างอ้วนท้วมอายุประมาณ40ปีขึ้นลักษณะแบบนี้จะเป็นอริต่อคนราศีสิงห์หากแม้เราเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ไปโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือสมหวังก็น่าจะเป็นไปได้น้อยมากแต่ถ้าเราเสี่ยงกับผู้ชายลักษณะแบบนี้มีโอกาสที่คนราศีสิงห์จะเป็นไปในทิศทางที่ดีเรื่องของโชคลาภเป็นแบบนี้นะครับคราวนี้มาว่ากันถึงไฮไลท์ที่พีคสุดในคลิปนี้คือตัวเลขมงคลหรือเลขนำโชคประจำงวดวันที่1มีนาคม 2564ของท่านที่เกิดในราศีสิงห์เลขนำโชคงวดวันที่1มีนาคม 2564 ในงวดนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด6ตัว 1 3 4 5 9 0 นะครับทั้ง6ตัวนี้ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องตกเป๊ะๆนะครับแต่ให้ไว้พอเป็นแนวทางพอสังเขปเท่านั้น หลายๆท่านควรจะต้องใช้สติและวิจารณญาณของตนเองในการวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ เอาละครับ นี่คือสิ่งที่ผมหมอกฤษณ์Surelyได้บอกออกไปผ่านทางคลิปของคนราศีสิงห์กับทั้งเลขมงคลกับทั้งวันเวลาสถานที่และบุญเสริมดวงชะตาอีกอย่างหนึ่งคนที่เกิดในราศีสิงห์หากอยากเสริมบุญบารมีของตัวเองให้โดดเด่นขึ้นก็คือการรับเป็นเจ้าภาพบวชหรือการที่เรามีโอกาสได้เข้าไปกราบไหว้สักการะองค์พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างทางทิศเหนือก็มีหลายๆวัดอย่างทางทิศใต้ก็มีหลายๆวัดที่ตะวันตกก็มีหลายๆวัดส่วนว่าเป็นวัดอะไรบ้างนั้นเนี่ยลองเข้าไปเสิร์ชดูใน Google รับรองว่ามีครบแน่นอนนะครับครบมากกว่าที่ผมแจ้งไว้ในคลิปนี้ด้วยซ้ำไปนะครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ชี้แจงมาผมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอใช้เป็นแนวทางในเรื่องของการเสี่ยงโชคบ้างสำหรับท่านที่อยากเสี่ยงโชคแต่ไม่ได้มีเจตนามอมเมาหรือว่าชี้นำแต่ประการใด ทั้งหมดทั้งสิ้นที่ผมทำนายมาผมทำนายผ่านทางหน้าไพ่ที่ปรากฏออกมาเพราะฉะนั้นจงใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมอันนี้สำคัญมากๆนะครับในการดูคลิปนี้ส่วนท่านไหนที่ต้องการตรวจดวงชะตาทราบดวงชะตาของตัวเองแบบ Exclusive กับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกวันตาม เบอร์โทร ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้กับคนราศีสิงห์มหาเฮงอันดับหนึ่งประจำวันที่1มีนาคม 2564 กับผมหมอกฤษณ์Surelyก็คงจะขอยุติลงปลงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่กับผมหมอกฤษณ์กับราศีถัดไปส่วนว่าจะเป็นราศีอะไรนั้นเดี๋ยวเราอย่าลืมมาติดตามชมกันสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆกราบสวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดีครับ